สนามช้างร่วมกับ ทู วีล มอเตอร์ เรซซิ่ง ประเทศมาเลเซีย แถลงข่าวศึกชิงเจ้าความเร็วสุดยิ่งใหญ่แห่งทวีป รายการ เอเชีย โร้ด เรซซิ่ง แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ที่เตรียมระเบิดศึกในประเทศไทย สอง สนาม ทั้งสนามเปิดปิดฤดูกาล พร้อมชวนแฟนความเร็วร่วมสัมผัสความสนุกของการแข่งขัน สอง ล้อระดับโลกแบบเต็มขั้น ประเดิมสนามแรก สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์มอบโอกาสสุดเอ็กซ์คลูซีฟให้ผู้เข้าชมติดขอบสนาม ลุ้นรับรางวัลพิเศษมากมาย พร้อมจับมือพันธมิตรถ่ายทอดสดผ่านสื่อดังหลากหลายแพลตฟอร์ม สู่ผู้ชมทั่วโลก
เอเชียโรดเรซซิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมันได้สะท้อนให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยในเวทีระดับโลกอย่าง MotoGP เนี่ย เรามีเด็กไทยไปขี่ตั้งแต่ rookie โมโต ทรี ไปจนถึง โมโต ทู แล้ว ยังเหลือเพียงอย่างเดียวก็คือ MotoGP ซึ่งผมคิดว่าไม่ไกลเกินกว่าสิ่งที่เด็กไทยจะไปถึง แล้วก็จะสามารถทำได้ นั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการของ วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยในเรื่องของนักแข่ง ส่วนในเรื่องการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและสนามแข่งขันนี่นะครับ การที่เราเป็นทั้งสนามปิด และสนามเปิดและสนามปิด ของเอเชียโรดเรซซิ่งเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าความยอมรับ ในความมีมาตรฐานของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและประเทศไทยนั้นน่ะเป็นที่ยอมรับในวงการมอเตอร์สปอร์ตของเอเชีย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มีหลายสนามครับที่เขาอยากจะ จัดการแข่งขัน แต่ว่าใน ปีนี้ เราก็ยังคงรักษาการเป็นสนามเปิดและสนามปิดการแข่งขันไว้ได้ นั่นหมายความว่า ทั้งเอเชียยอมรับแล้วว่าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ที่บุรีรัมย์ประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นสนามที่ดีและมีมาตรฐาน และเป็นที่นิยมของทีมแข่งและนักแข่งในเอเชียทุกคนนะครับ อันนั้นก็ได้สะท้อนถึงพัฒนาการและมาตรฐานของ วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทย เราคิดว่าเราจะไปไกลกว่านี้ครับนะครับสิบปีที่ผ่านมา generation อย่างผมอย่างคุณอารักษ์อย่างพี่เจมส์หรือว่าอย่างพี่ป๊อปเนี่ย เราเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็เป็นเรื่อง generation ต่อไปของวงการมอเตอร์สปอร์ตที่จะต้องพัฒนาและทำให้ได้ เราต้องไปให้ถึง MotoGP ให้ได้ครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจนะครับว่าช้างเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนา นักบิดน้องๆเยาวชนนะครับที่จะเป็นบันไดในการก้าวต่อไปถึง MotoGP อย่างที่พี่เนวินบอกนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายต้องตามในเพจของช้างนะครับก็จะมี การ ทำกิจกรรมแล้วก็แจกบัตรนะครับในโค้งสิบสองต้องบอกว่าสนามช้างเนี่ยโค้งสิบสองเนี่ยเป็นโค้งตัดสินของการแข่งขันนะครับก็มีรางวัลมากมายนะครับติดตามในเพจของช้างได้ครับ
ครับก็สำหรับ Honda เรื่องแข่งมาแล้วนะก็ได้รับความกรุณาจากทางลุงเนวินนะครับ คุณตนายสิริแล้วก็คุณโชติชนก แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ ใครจะเชื่อนะครับว่านักขี่เล็กๆของเราเนี่ยนะครับ ได้กลายไปเป็นนักขี่ในระดับโลกฟอร์มูล่าวันของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก้องสมเกียรติจันทา ปีนี้เป็นปีที่เราภาคภูมิใจมากครับ ก้องก็ได้ไปมอเตอร์ทรีนะครับ แล้วก็ทางข้าวกล้องนะครับสามกอเลยครับ ก็ไปจูเนียร์ จี พี แล้วก็ทางลูกกี้ขับนะครับ สำหรับใน เอเชียนี่นะครับเอเชียนเกมนะฮะโอลิมปิกผ่านไปแล้วเอเชียนเกมนี้เราก็จะมีอาจารย์ชิปนะครับ แล้วก็ทางคุณแชมป์ภาสวิกนะครับ มาสอนรุ่นน้องนะครับนะครับกี่รุ่นพัน มาสอนรุ่นน้องที่เล็กๆที่ขี่รุ่นแค่ ไอ้มอเตอร์ทรีของทาง Thailand Talent นะครับ เอส เอส หกร้อยนี่นะครับ นะครับทำให้ไมค์คิวแล้วก็มิกนี่ครับ จะต้องมีกำลังใจครับ แรกๆนี่ผมว่าสู้ สู้ไม่ได้ครับ แต่ว่า หลังๆนี่ รับรองว่าจะต้อง มีอะไรดีๆให้ได้เฮนะครับ ก็ต้องขอบคุณลุงเนวินนะครับ เพราะว่ากล้องนี้นะครับลุงเนลุงเนวินไปพูดนะครับ อบรมโอ้โหออกมานี่ผิดไปเป็นคนละคนเลยครับผมอยากจะให้ลุงเนวินมาสอนมาอบรมก่อนออกเส้นสนามแข่งทุกครั้งเลยนะครับ ผมว่าเราไป MotoGP ปีหน้าแน่นอนเลยครับผม